โคลอมเบียสำรวจซากเรือโบราณใต้น้ำอายุ สามร้อย ล้านปี รัฐบาลโคลอมเบียระบุว่าจะเริ่มต้นภารกิจเพื่อสำรวจและกู้วัตถุโบราณต่างๆ จากซากเรือสัญชาติสเปนซานโฮเซที่อับปางลงในทะเลแคริบเบียนนอกชายฝั่งของโคลอมเบียเมื่อ สามร้อย ปีที่แล้ว ซึ่งภาพโซนาเผยให้เห็นปืนใหญ่สำริด อาวุธต่างๆ เครื่องปั้นเซรามิก รวมถึงของโบราณอื่นๆ ซากเรือดังกล่าวนับเป็นหนึ่งในขุมทรัพย์ใต้ทะเลที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งคาดว่าอับปางในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด และถูกระบุตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยจะมีการสำรวจโดยการใช้หุ่นยนต์ใต้น้ำ เจ้าหน้าที่ระบุว่าจะใช้หุ่นยนต์เพื่อสำรวจใต้น้ำและเก็บข้อมูลเรือที่จมลง ซึ่งมีความท้าทายหลายอย่าง เนื่องจากซากเรือมีอายุเก่ามาก ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางเคมีและรูปทรง โคลอมเบียจะใช้เงินลงทุนในการสำรวจราว สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ เรือซานโฮเซเป็นเรือสัญชาติสเปน และถูกโจมตีโดยกองทหารเรือของสหราชอาณาจักร ทำให้อับปางลง ใกล้เมืองคาตาเกนาของโคลอมเบียในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ปัจจุบันยังมีข้อพิพาทในการอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของซากเรือโบราณลำนี้ด้านบริษัท Sea Search Amanda ของสหรัฐ ได้อ้างว่าบริษัทควรได้รับส่วนแบ่งมูลค่าของวัตถุโบราณ เป็นเงิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ซึ่งนับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโบราณวัตถุ พร้อมทั้งอ้างว่าเป็นฝ่ายพบซากเรือเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ส่วนเอเลนา ไคซิโด เฟอร์นันเดส ผู้อำนวยการสถาบันมนุษยวิทยาและประวัติศาสตร์โคลอมเบีย เชื่อว่าทั้งโคลอมเบียและรัฐบาลสเปนได้พยายามสร้างความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อพิจารณาให้ซากเรือซานโฮเซเป็นมรดกร่วมกัน